มะเร็งเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงขั้นระยะ 3 ระยะ 4 นี่มันแทบจะไม่แสดงอาการเลยนะ บางคนเป็นมะเร็งแต่ไม่รู้ตัว ไม่ได้ไปตรวจ ไม่ได้คิดไปตรวจ รู้ตัวอีกทีก็โอ้โหระยะสุดท้ายแล้วทำยังไงดีล่ะ ควรจะกินตัวไหนดี ผมแนะนำครับ ตัวมะเร็งใช่ไหมฮะ ตัวนี้เลย โหย่งเหิงครับโหย่งเหิงจัดไปก่อนเลยครับ นี่แหละตัวเนี้ยสุดยอดมากๆเลยนะฮะ ถือว่าเป็นตัวนำร่อง แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเฮ้ยกินแล้วมันมีอาการเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แล้วมันกระทบต่อการใช้ชีวิตไม่ไหวแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโหย่งหมิงก็ได้ ตัวนี้สรรพคุณเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยก็คือเอาโหย่งเหิงมาสกัดเย็นให้เป็นผงแล้วอัดแคปซูลนะครับ แต่ตัวนี้จะเห็นผลไวมากกว่า เพราะว่ามันเป็นน้ำมันดูดซึมได้ไวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เราอาจจะกินแบบเคี้ยวก็ได้นะ เคี้ยวเคี้ยวนะไม่กลืนนะ เคี้ยวเคี้ยวกินเข้าไปให้มันละลายไปพร้อมกับน้ำลายของเราเนี่ย มันก็จะสามารถทำให้ดูดซึมได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม ตัวต่อมานะครับที่เราจะใช้ควบคู่กันนั่นก็คือ นี่ครับผม นี่ครับ น้ำมันงาสกัดเย็นตาฮัสสันครับ จะช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเราเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้มันมากขึ้นกว่าเดิม กระตุ้นทำให้โหย่งเหิงหรือโหย่งหมิงเนี่ยทำงานได้ง่ายมากขึ้น ถือว่าเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้กับร่างกายของเราครับ กินควบคู่กันได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นคู่พระนางเลยครับ ยังไม่พอฮะ ยังมีตัวนี้อีก V17 ครับสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังให้ยาเคมีอยู่นะ V17 ก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งอาการเอฟเฟกต์ทางเคมีได้นะครับ แล้วก็จะช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ตัวนี้มีส่วนผสมของขมิ้นด้วย เพื่อนๆลองไป search ดูสิว่าขมิ้นในวงการแพทย์เขาก็ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเหมือนกัน ตัวต่อมาครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยครับ นั่นคือนะโมสูตร1ครับ นะโมสูตร1เนี่ยเป็นสมุนไพรต้นตำรับจากประเทศพุกามนะครับสร้างสรรค์มาเพื่อคนไทยและก็ชาวเอเชียโดยเฉพาะเลย ตัวนี้เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าโหย่งหมิงซะอีก โหย่งหมิงนี่ 200,000 ORAC score นะ แต่ตัวนี้โหขึ้นไปมากกว่าตัวนี้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าทานควบคู่กันสารต้านอนุมูลอิสระก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวต่อมา นั่นคือคอดาแคน คอดาแคนหรือ คาลิงกาตัวนี้จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นสารสกัดจากพลูคาวนะครับ เขาจะเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระได้มากมากๆเลย เริ่มแรกเลยครับ ตัวนี้กินเริ่มแรกเลยเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ใครชอบแบบน้ำก็เป็นคาลิงกา ใครชอบแบบเม็ดก็เป็นคอดาแคน ตัวนี้กินหมดแล้วไม่ต้องกินต่อแล้วนะครับ 6 เดือนกิน 1 ครั้ง ไม่ได้กินทุกวัน ไม่ได้กินทุกครั้ง ไม่ได้กินอย่างต่อเนื่อง แต่ 6 เดือนกิน 1 ครั้งก็เพียงพอ สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงไม่ไหวเลย เม็ดเลือดต่ำตัวนี้แหละคอดาแคนหรือคอลินกาแล้วก็เพิ่มด้วย ไดอะบีพัทครับไดอะบีพัทจะเป็นวิตามินรวมและเกลือแร่รวม จะช่วยเสริมเพิ่มพลังเซลล์ของเราให้แข็งแรงเราก็จะได้มีกำลังมากขึ้น รู้สึกสดชื่นมากขึ้นตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ตัวโรคมะเร็งนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องดูแลหลายด้านนะครับ เพราะว่าการที่เราเป็นโรคมะเร็งมันเกิดจากร่างกายของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปแทบจะทุกส่วนเลย เพราะนั้นมันก็เลยจะมีหลากหลายตัวสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเลือกว่าเฮ้ยฉันไม่มีงบประมาณมากพอขนาดนั้นจะควรจะกินตัวไหนดีเอาเป็นขอเป็นอันดับแรกๆเลย ก็เป็นโหย่งเหิงนะครับ ตัวนี้น้ำมันงาสกัดเย็น แล้วก็คอราแคน3ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเริ่มมีงบประมาณเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะเพิ่มเป็นตัวนะโมนะครับ ตัว V17 ตัวไดอะบีพัทตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทราบโรคอื่นนะฮะ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ